พ่อค้าแม่ค้าไม่พัฒนาตัวเอง การไม่มีคู่แข่งอ่ะมันทำให้เราหยุดนิ่ง ซึ่งมันก็เป็นผลเสียกับตลาด ภาพลักษณ์คือมันไม่มีอะไรอร่อยเลยตลาดเนี้ย อันนี้คือซอยห้าค่ะ มีส้มตำร้านเดียว เราจะไม่ได้จับให้เขาอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ปัญหาเนี้ยมันคือปัญหาโลกแตกของการทำตลาดแหละ เราเข้าใจนะ เพราะเราเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน ต้องการขายคนเดียวในตลาด ไม่ต้องการมีคู่แข่ง อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งร้าน เป็นร้านส้มตำสมมติล็อกเนี้ยว่าง ส้มตำขอลงลงไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะตีกันในล็อก เขาใกล้กันเกินไป ตลาดหนึ่งอะค่ะ มันมีหลายล็อกเนาะแต่ว่าเรามีส้มตำร้านเดียว ลูกชิ้นร้านเดียว ยำร้านเดียว ข้อเสียของมันก็มีค่ะ พ่อค้าแม่ค้าไม่พัฒนาตัวเอง การไม่มีคู่แข่งอ่ะมันทำให้เราหยุดนิ่ง ซึ่งมันก็เป็นผลเสียกับตลาด ภาพลักษณ์คือมันไม่มีอะไรอร่อยเลยตลาดเนี้ย ตลาดมีอาหารสาแต่เราจะจับให้อยู่ไกลๆกัน มีปัญหาบ้างค่ะ เรื่องราคาก็ต้องมานั่งคุยกันว่าแบบขอเป็นราคากลางได้ไหมอย่าถูกกว่านี้ไม่ตัดราคากันออฟฟิศเป็นตัวกลาง คือกฎอีกอย่างหนึ่งค่ะพ่อค้าแม่ค้าห้ามทะเลาะกันในตลาดเขาก็จะแบบไม่อยากกระทบกระทั่งกันเอง ให้ออฟฟิศอะเป็นตัวกลางให้หน่อย จะได้แบบไม่กระทบกระทั่งกันก็มานั่งคุยที่ออฟฟิศกันได้เลย